FC ลุงพลบอกว่าทนายได้เงินไปแล้วทนายบอกไม่เคยเลยทำฟรีผมเป็นคนทำฟรีช่วยเหลือคนยากคนจน คุณไปพูดออกสื่อไปให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนได้ไงผมจะรับว่าความจะทำคดีให้กับลุงพลฟรีโดยไม่คิดสตังค์แม้แต่บาทเดียวขอให้ลุงพลสบายใจได้ครับโอ้คนฟังปุ๊บโอ้โห พ่อพระครับพ่อมหาจำเริญจุกรู การช่วยเหลือคนยากคนจนคนไม่รับความเป็นธรรมทำได้แต่ไม่ใช่คุณมาโฆษณาว่าคุณทำฟรีมันทำไม่ได้คือการถอนทนายมันต้องบอกกันล่วงหน้าไม่ใช่อยู่ดีๆประกาศถอนทนายทาง Facebook โอ้โหลูกความยังไม่รู้โทรไปก็ไม่รับสาย ระวังนะครับจะถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าเป็นการทิ้งลูกความหรือเปล่า ตอนนี้ลูกความเคว้งคว้างเลยเห็นดูข่าวผมดูแล้วผมสงสารลุงพลน่ะ สงสารแก แกมันผู้บริสุทธิ์ผมไม่ได้ทำแต่ว่าความจริงนะผมพูดหลายครั้งมันไม่ค่อยเหมือนกันน่ะผมจำไม่ค่อยได้เรื่องความจริงมันความจริงของผมมันคนละอย่างกันน่ะจุกรู นะครับ นี่แหละครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้แจ้งอะไรเขาล่วงหน้าเนี่ยนะระวังมันจะโดนข้อหา นะ ทิ้งลูกความหรือเปล่านะครับระวังเรื่องมารยาทนะเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงเห็นว่า เป็นคนที่แบบยังไงอ่ะ มีฝีมืออะไรต่างๆอ่ะโอ้โหนี่ผมเป็นห่วงนะครับ นะก็ฝากนะทนายความน้องๆนะครับว่า อย่าไปถอนตัวอะไรแบบกระทันหันนะครับแบบลุงพลนะสงสารแก <coughs> สงสารจำเลยโทษก็ประหารชีวิต ไม่รู้จะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอ่ะแล้วลูกความแล้วก็ทนายก็มาเทกันอย่างนั้นน่ะแล้วมาถอนกันออกทาง Facebook แทนที่จะไปถอนที่ศาล ไม่จะไปหาทนายที่ไหนก็ฝากทนายความน้องๆลูกๆหลานๆผมจะ60แล้ว ฝากนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะมาถอนทนายกันนะครับนะทาง Facebook เนี่ย ลูกความไม่รู้ว่ารับโทรศัพท์ลุงพลหน่อยสงสารแก แกก็คนบ้านนอกชาวกกอกไม่รู้เรื่องอะไร นะครับนี่ก็ฝากนะครับว่าเป็นทนายความเนี่ยจะถอนทนายต้องบอกล่วงหน้าไม่ใช่อยู่ดีเอ้ยผมความเห็นไม่ตรงกับคุณนะ นะครับลุงพลก็บอกไม่เคยมีอะไรที่ไม่ตรงกันเลยก็ตรงกันทุกอย่างมีเรื่องเดียวที่ไม่ตรงกัน FC ลุงพลบอกว่าทนายได้เงินไปแล้ว ทนายบอกไม่เคยเลยทำฟรีผมเป็นคนทำฟรีช่วยเหลือคนยากคนจน ลุงพลต้องถามว่าลุงพลไม่ใช่คนจนนะครับคนมีตังค์ ออกรถป้ายแดงบ้านเบิ้ลทำใหม่อะไรต่างๆไม่ใช่คนจนนะลุงพลเนี่ย นะเป็นคนดังด้วยคนมีตังค์ FC ก็เยอะแยะมากมายนะครับ นะครับแล้วเมื่อเช้ามีทนายความอยู่คนไปโพสต์ครับโพสต์ด่าผมแต่ไม่เอ่ยชื่อแต่ฟังก็รู้เลยทนายแก่ๆนะ ด่าผมทนายแก่ๆนะด่าผมนะ คือทนายคนนี้เขาก็แปลกนะเขาชอบแบบไง นะ เขาชอบว่าผมทนายแก่ๆนะเนี่ยนะครับเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเขาก็ไปโพสต์ เนี่ยทนายคนเนี้ย นะ เขาโพสต์รัวๆเลยก็ทำท่าชกมวยผมเขาเห็นว่าผมแก่ไง อย่ารังแกคนแก่เลยบาปเราเป็นทนายความเราเรียนหนังสือเรียนอะไรมาบาปกรรมโอ้โหทำท่าทำทางจะชกผม ผมจะไปสู้ก็ได้ไงล่ะครับ เนี่ยดูนะครับดูพฤติกรรมของเขาเลยครับ เขาโพสต์ที่ Facebook ของเขานะทนายคนเนี้ย ทนายที่ชอบถอนตัวเนี่ยเขาชกอย่างนี้ครับ จะต่อยผมอย่าแล้วครับกลัวแล้วครับ นะครับกลัว นะครับนะฮะ เนี่ยทำท่าจะชกผมแล้วก็บอกว่า ผมเนี่ยไปร้องเรียนมรรยาทเขา นะครับว่าเขาไปประกาศโฆษณานะครับ นะรับว่าความฟรีทำคดีให้กับลุงพลฟรีก็เขาประกาศโฆษณาจริงๆอะออกสื่อออกทีวีออก Facebook YouTube เต็มไปหมดเลย นะผมก็ต้องไปร้องเรียนเนี่ย ก็ผมเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยมันหมิ่นเหม่ในการที่จะถูก ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องการทำผิดมรรยาททนายความเพราะสภาทนายความข้อบังคับเนี่ยผมโพสต์ไปที่ Facebook เขาห้ามทนายความ โฆษณาว่าจะไม่รับค่าว่าความมันทำไม่ได้คนเป็นทนายความทุกคนเนี่ย นะรวมถึงทนายดังๆเป็นทนายความมาดังที่บอกว่าชนะทุกคดี นะทนายวรยุทธ์ก็แพ้อัจฉริยะก็แพ้เดชาก็แพ้ทนายที่เก่งกล้าสามารถขนาดนี้ต้องรู้เรื่องมรรยาททนายความเขาเขียนไว้ชัด นะครับ เขาเขียนไว้ชัดห้ามทนายความประกาศโฆษณา ว่าจะรับว่าความโดยไม่คิดค่าจ้าง ผมจะทำว่าความให้ลุงฟรีครับ มันทำไม่ได้ผมก็ต้องไปร้องมรรยาททนายความอะทำผิดก็ต้องโดนพักใบอนุญาตหรือโดนลงโทษหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาอย่าคิดเยอะ ผมก็ต้องทำตามหน้าที่เนี่ยที่คุณไปร้องเรียนมรรยาทผมยังไม่ว่าอะไรเลย เวลาพูดพูดความจริงให้มันหมด นะแล้วก็ไปโพสต์ว่าไงครับนี่ผมจะเอามาอ่านให้ฟังเลย นะครับแล้วก็บอกว่าการประกาศ รับว่าความฟรีให้กับลุงพลไม่ได้ทำให้ทนายคนอื่นเดือดร้อนทำไมจะไม่เดือดร้อนนะก็คุณประกาศว่าคดีดังๆเนี่ยลุงพลเนี่ยคุณทำให้ฟรีประชาชนก็หลั่งไหลมาจ้างคุณหมดสิครับเขาถึงห้ามไว้ นะครับเขาถึงห้ามไว้ห้ามทนายความทุกคน ยกเว้นทนายความอาสาสภาทนาย นะครับหรือของส่วนราชการ ไอ้แบบนั้นโฆษณาทำฟรีได้แต่ถ้าเป็นคุณทนายความนะไปนั่งรายการโหนกระแสถกไม่เถียงเนชั่นพุทธาภิวันไอ้พวกหิวแสงทั้งหลายพวกเนี้ย ถ้าไปพูดบอกว่าเดี๋ยวผมจะรับว่าความฟรีเนี่ยผิดเลยครับ นะครับ ประกาศคณะกรรมการมรรยาทมันเขียนไม่ชัดเอาไปดูที่ Facebook ทนายคลายทุกข์นะครับ เขาห้ามเราเป็นทนายดังนะ สู้กับทนายวรยุทธ์ก็ชนะ พูดจาเหน็บแนมเขาหมื่นปีบ้างละนะ สู้กับอัจฉริยะก็ชนะ เดชาก็แพ้ โอ้เราโม้ซะขนาดนั้นแล้วเราไม่รู้เลยข้อบังคับมรรยาททนายความเขาว่าอย่างไร เขาห้าม นะครับ คุณไปพูดออกสื่อไปให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนได้ไงผมจะรับว่าความจะทำคดีให้กับลุงพลฟรีโดยไม่คิดสตังค์แม้แต่บาทเดียว ขอให้ลุงพลสบายใจได้ครับโอ้คนฟังปุ๊บโอ้โห พ่อพระครับพ่อมหาจำเริญ ทนายความคนนี้เป็นทนายความดีมากช่วยเหลือคนโดยไม่คิดตังค์คนก็ต้องหลั่งไหลมาจ้างเต็มไปหมดเลย เป็นคนดีนี่คือเหตุผลที่สภาทนายความเขาห้าม เพราะคุณไม่ใช่ทนายความอาสาไม่ใช่ทนายความขอแรงไม่ใช่ทนายความของเนติบัณฑิตไม่ใช่สภาทนายความ คุณไม่มีสิทธิ์ไปทำอย่างนั้นเพราะมันเป็นช่องทางในการที่คุณจะได้รับคดีความชื่นชมยอดไลค์ยอดแชร์กันมากันบานเลย การกระทำดังกล่าวมันจึงเมนเมที่ต้องผิดมารยาททนายความผมจึงต้องไปร้องเรียนมารยาททนายความและผมไปร้องเรียนตั้งนานแล้วและมีนัดแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิด22 ธันวาต้องไปพบกันที่สภาทนายความแล้ว นะครับ พูดความจริงครับ นะนี่ผมเอาจากที่เขาโพสต์มาพูดความจริงเลยครับนะถึงแม้คุณจะรู้จักผู้สื่อข่าวเยอะก็อย่าลืมนะผมก็มีพรรคมีพวกนะครับชุกรู ผมไม่ใช่โนเนม นะครับไม่ได้โนเนมแล้วก็บอกว่าอะไรเนี่ย การที่ผมจะช่วยเหลือประชาชนคนยากคนจน นะ นะครับแล้วก็ผิดมรรยาททนายความหรือครับโอ้คุณอย่าเบี่ยงเบนประเด็นพูดความจริงให้หมด พ่อมหาจำเริญจุกรู นะ นะครับพูดความจริงให้หมดการช่วยเหลือคนจนคุณจะช่วยเหลือชาวบ้าน คุณก็ไปช่วยเขาสิครับ แต่คุณไม่ใช่มาเป่าประกาศมาโฆษณาทางสื่อทาง YouTube ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าคุณทำฟรีมันทำไม่ได้ พอคุณออกข่าวไปแล้วคุณก็กลายเป็นคนดังเลยช่วยชาวบ้านช่วยชาวบ้านตอนนี้ก็ยังมีพวกไอ้หิวแสงอีก 2-3 คน ไอ้พวกหิวแสงอีก 2-3 คนที่ชอบไปออกรายการทีวีไอ้พวกนี้ก็ระวังเดี๋ยวผมจะไปร้องสภาทนาย นะไอ้พวกหิวแสงทั้งหลายเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวผมช่วยฟรีช่วยฟรีนะครับมันผิดมรรยาททนาย นะครับการช่วยเหลือคนยากคนจนคนไม่รับความเป็นธรรมทำได้แต่ไม่ใช่คุณมาโฆษณาว่าคุณทำฟรีมันทำไม่ได้ มันผิดกฎหมายชัดเจนผิด จรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นทนายความมากี่ปีแล้วตั้งนานแล้ว ต้องรู้ดี นะอย่าแกล้งโง่ อย่าแกล้งโง่อย่าทำหล่อ นั่งจิบน้ำชาหล่อใส่นาฬิกาเรือนหลายๆแสน รองเท้ากุชชี่ หัวเข็มขัดเฮอร์เมสนะรับว่าความฟรีคงไม่มีตังค์ซื้อมั้ง ขับรถสปอร์ต ปอร์เช่หรืออะไรก็ไม่รู้ นะโอ้โหรถหรูคันละโอ้โหใส่แว่นตาเท่าไหร่หมวก กุชชี่ ถามว่ารายได้มาจากไหนว่าความฟรีเหรอไม่มีต้องเรียกค่าทนายสูงๆ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะรายได้เดือนขับรถราคาหลายๆล้านเนี่ยอย่าลืมเสียภาษีด้วยนะ อย่าลืมเสียภาษี อย่าลืมนะครับ นะใช้ชีวิตหรูหรานะครับนะครับนะนี่ก็เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นพูดให้หมดครับ พูดให้หมด ที่ผมพูดในเรื่องจริงนะไม่จริงบอกเลย นะ ทนายแก่ๆเอาแต่เสือกเรื่องชาวบ้านไว้ผมไม่ได้เสือกครับ นะครับคุณเสือกให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเองวันๆเนี่ยนะอย่างคุณเนี่ยนะคุณให้สัมภาษณ์ว่าคุณถอนทนายสื่อมวลชนสนใจมันก็เป็นบุคคลในข่าวผมก็เป็นนักเล่าข่าวเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ผมก็ต้องเอาเรื่องของคุณมาเพราะประชาชนก็สนใจว่าเฮ้ยอ้าวตอนแรกบอกจะช่วยเหลือกันจะเคียงข้างกันกับลุงพลทำไมถอนตัวผมก็เอามาวิเคราะห์ข้อกฎหมาย เพราะคุณเป็นไง ก็คุณอยากดังไงพวกหิวแสง นะพอคุณหิวแสงคุณพูดมาโพสต์ทาง Facebook ออกทีวีเดินสายไปออกรายการนั้นรายการโหนกระสงกระแสมันก็เป็นข่าว ผมก็ต้องเอาวิพากษ์วิจารณ์นะเขาไม่เรียกว่าเสือก นะ คนที่ควรจะเรียกว่าเสือกก็คืออะไรคนที่มันหิวแสงอยากดัง จะถอนทนายนะไม่อยากเป็นทนายให้ลุงพลก็ไปถอนที่ศาลเงียบๆจะมาประกาศทาง Facebook ให้สัมภาษณ์สื่อผ่านโฆษกทำไม ลูกความก็เสียหายลูกความอับอาย คนที่ไม่ชอบลุงพลก็ด่ากันตอนนี้ลุงพลก็แย่เลยบอกเนี่ยใครๆก็ทิ้งลุงไปหมดลุงพลก็เสียหายเครียด นะบอกเขาล่วงหน้าไม่ใช่อยู่ดีๆก็ไปถอน นะครับ ฝากไว้นะครับว่าเราเป็นทนายความเราต้องมีจรรยาบรรณในวิชาชีพฝากไว้